ครับ สำหรับคู่นี้ก็ เขียวกับแดงครับ ไปเริ่มเล่นโดยราชภัฎสุรินทร์
เข้ามือ ส่งไปแล้ว แล้วก็ เป็นการเล่นต่อเนื่องครับ
ทางราชภัฎสุรินทร์ได้ครองบอลแล้วก็ทำลูกร่วงไปด้านหน้าครับผม ผู้ตัดสิน
เรียกกลับไปนะจุดเกิดเหตุ ก็จะเป็นการทำสกรัมครับ โดย ราชภัฎสุรินทร์ครับจะได้ ใส่ลูกเข้าสู่สกรัม หลังจากจบคู่นี้ครับเราก็จะ พักการแข่งขันครับแล้วก็พบกันอีกทีในเวลา 15 นาฬิกาครับ
ครับ การ
แท็กเกิลใช้ขาเกี่ยวไว้ด้วยครับตรงนี้ไม่ได้ครับผม
หลังจากจบคู่นี้ครับก็ในเวลา
15 นาฬิกาครับจะเป็นในรอบเพย์ออฟครับเดี๋ยวรายชื่อครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นราชภัฎสุรินทร์ครับนี่ครับของบอลต่อเนื่องมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ physio ดูแลได้นะครับผมราชภัฎสุ
รินทร์ครับ ในสนามก็ยังต่อเนื่องครับ แล้วก็เป็นลูกโทษครับ
มีผู้เล่นบาดเจ็บครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ
ครับแอบเพ เล่นทันทีครับนี่ครับกอดลูกเข้าไป แล้วก็ เป็นทรายครับ โดยผู้เล่นหมายเลข สักครู่ครับ คนถือลูกบอลนี่แหละครับ หมายเลข 7ครับ
คะแนนพิเศษไม่เข้าครับ เตะ restart kick ครับ ลอยโด่งขึ้นมา ตกหนึ่ง
เข้ามือใคร เข้ามือใครเอ่ย นี่ครับ ผู้ตัดสิน ให้ใบเหลืองครับมาที่ด้านนี้เลยครับมาเก้าอี้ด้านนี้เลย นะครับ แล้วก็เตะออกด้านข้างครับเพื่อเอาแถวทุ่มครับ
ทางราชภัฎสุรินทร์ก็จะได้โยนลูกเข้าแถวทุ่ม
โยนลูกเข้าสู่แถวทุ่มเอาเข้ามือของ แอบเพครับ หมายเลข7นี่ได้ลูกปุ๊บวิ่งทะลุอย่างเดียวครับลายนี้ แล้วก็
ออฟไซด์ครับ ครับ หมายเลข7อีกแล้วครับแถบลูกวิ่งขึ้นเล่นเอง
ถูกแท็กเกิลล้มลง ส่งบอลออกเร็วครับส่งไปทางด้านซ้าย วิ่งทะลุเช่นกัน ส่งให้เพื่อน แล้วก็ถึงไหม เป็นทรายครับ ซินบินครบเวลาครับ เตะเปิด แล้วก็ นี่ครับ รับลูกถูกแท็กเกิลล้มลง เป็นราชภัฎสุรินทร์ครับเปิดลายโต้กลับครับ
40 บาท40 บาทน้ำแข็ง
ข้ามลายไปแหมไม่เป็นใจครับ
อ้วนเติมน้ำแข็งได้เลยอ้วน
เป็นการทำลูกบอล ร่วงไปด้านหน้า
ทางกลาง ไอ้ที่ตักสีเหลืองอ่ะ ที่ตักสีเหลือง
ครับสัญญาณแต่ดังครับผู้ตัดสินรับทราบ
นี่ไงขวาง
ฟรีคิกครับ กลับมาสักครู่ ราชภัฎสุรินทร์กอดลูกขึ้นชนครับ ผู้เล่น ของหน้าหมายเลข3
ไม่เห็นหน้าเลย
โทษอีกครั้งครับ จากรักเมื่อสักครู่นะครับ แอบแล้วก็ ออกหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งแรก
นี่ไงมัมมัม โอ้ ดูช้อนภาษากระแทก อ้าว โอ้ เฮ้ยแถมอันนี้แถมอันนี้แถมอันนี้อ้าว เดี๋ยวมาแบบตุ้มตาม เฮ้ยเอาเร็วไปเร็ว เคี้ยวก่อนน้องเคี้ยวก่อนน้องต้องเคี้ยวก่อนเคี้ยวข้าวก่อน โอ้โห อร่อยไหม
ครับรับชมในสนามต่อครับ ราชภัฎสุรินทร์ เหวี่ยงสองรอบส่งให้เพื่อน ถึง นี่ส่งกลับเข้าในครับขึ้นสั้นๆถูกแท็กเกิลล้มลง แล้วก็ยังเป็นการครองบอลต่อเนื่องครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่งออกมาครับอันนี้ ข้ามจังหวะไปนิดนึงไม่เป็นไรครับเพื่อนมาช่วยเก็บไว้ได้ อันนี้ออกทางด้านข้างไปครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับผม ทางด้านฝ่ายนู้น ครับผมก็มีการขอเปลี่ยนตัวครับทั้งสองทีม
ไหนลืมตาสิเห็นภาพชัดไหม เมื่อกี้โดนอะไรจำได้ไหม โดนอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้
happy เล สลับแบบว่าตรงแยกข้าง
ยกไหม
งั้นเราเอา
รถโรงพยาบาลมี ก็เอารถโรงพยาบาลมี เอา
เปย์ไหมครับ ยังนะครับยัง
ขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึง
เราขยับไปทางตรงนี้กันนะ เดี๋ยวเราค่อยขยับมาตรงนี้
แผ่เลยแผ่เลยไม่ต้องแย่งแผ่เลย
สบายไหม โอ้โหเป็นไม่ดีเหรอ ทำไมนายแบ่งข้าวกับแบ่งของอย่างได้ คิวปุดๆเลย มันคิวมากเลย หมาหมา คุณกินก่อน เฮ้ยเคี้ยวก่อนเฮ้ยอะไรนั่นน่ะโอ้โห กินยังนั่นน่ะเห็นไหมโรยังเคี้ยวเลยน่ะเห็นไหม เด็กไม่เห็นเคี้ยวเลยไหนเด็กเคี้ยวก่อน แล้วแลบลิ้นออกมา ถ้าเป็นเบียวคิดว่าเป็นเบียวใช่ไหม นะ นี่แล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็มีการขอเปลี่ยนตัวครับ มีการขอเปลี่ยนตัว ทางแอบเล่นครับ ลงแรงไปนิดหนึ่งครับ
มันสบายมากเลยนะ มันสบายมากเลยนะใช่ไหม เหมือนเป็น แต่มันเป็น โอ้โห รสชาติมันจืดหวาน
นี่ครับ ผู้ตัดสินรับทราบสัญญาณ แต่ลูกบอลนั้นยังอยู่ในการเล่นอยู่ นะครับราชภัฎสุรินทร์ แล้วก็นี่จังหวะได้เปรียบพอดีครับบอลเข้ามือ แอบเล่นแล้วก็ไปวางสายครับ